Morning everyone. อรุณสวัสดิ์ทุกท่านค่ะ บรรยากาศนะคะบริเวณบ้านสวนไร่นา So talking about the vibe around our place where we live, yeah. Talking about yesterday, we had a good time with our neighbor นะคะเราก็มีมิตรภาพที่ดีต่อเพื่อนบ้านของเรา สมาชิกของชุมชนนะคะ ก็ไปค้าขายที่ต่างอำเภอ เขาย้อย District of Phetchaburi in Thailand อาหารอร่อยมากค่ะ Thank you so much. ขอบพระคุณร้านที่หมอได้ไปทานอาหารนะคะ กับเพื่อนและครอบครัว ขออนุญาตนะคะ ชื่อร้านบางยุบค่ะ อร่อยค่ะ เขาย้อย เพชรบุรี along the road. Thank you so much. Yeah, and also last night we went to the temple. It's good for us to look at the movie. It's traditional movie, old style. เป็น movie สไตล์เก่าๆนะคะเรียกว่าหนังกลางแปลงค่ะ Yes, outdoor movie like a, a cinema in the temple can called open air movie. Open ที่แปลว่าเปิดนะคะ air air ก็คือหมายถึงอากาศที่ไม่ใช่มี air conditioner นะคะ เป็นอากาศจากลมกลางแจ้งนะคะ เรียกว่า open air movie หรือหนังกลางแปลงนั่นเอง Yeah, open air movies good for Thai traditional style นะคะ เป็นการท่องเที่ยวของประเทศไทยอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือหนังกลางแปลง เป็นความรู้สึกและบรรยากาศที่ย้อนรำลึกถึงสมัยก่อนนะคะ เนื่องจากว่าประเทศไทยมีความนิยมในการชมภาพยนตร์หนังกลางแปลงนะคะ television เมื่อก่อนนี้ก็ยังไม่ได้มีกันทุกหลังคาเรือนนะคะ Also, sometimes when they have the festival in the temple around Thailand, they also have those Open air movies, yeah, during the time when they have festival, holding the festival. Festival ก็คือเทศกาลนะคะ หรือการจัดงานอื่นๆที่สามารถที่จะนำหนังกลางแปลงไปฉายในสถานที่นั้นๆได้นะคะ ซึ่งอาจจะไม่ใช่ที่วัดเสมอไป พื้นที่ใดที่สามารถที่จะจัดงานและนำหนังกลางแปลงไปฉายได้นะคะ ฉายภาพยนตร์ก็เป็นการท่องเที่ยวอีกอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งมีคุณค่าทางจิตใจของคนยุคเก่าๆค่ะ ค่ะสำหรับ film screening ก็คือการฉายภาพยนตร์นะคะ film screening Film screening หรือที่เรียกว่าหนังกลางแปลง outdoor นะคะ outdoor movie, open air movies is good for uh, whoever like to think about the previous of Thai style, Thai own style, traditional in Thailand นะคะ ก็สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการชมภาพยนตร์หรือหนังกลางแปลงนะในสมัยก่อนนะคะ ก็เป็นความรู้สึกอีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นเป็นอีก feeling หนึ่งความรู้สึกที่ที่ดีเหมือนกันนะคะสำหรับส่วนตัวแล้วตั้งแต่สมัยหมอเป็นเด็กๆหมอก็ชมภาพยนตร์กลางแปลงค่ะบรรยากาศนะคะของที่ทำงานบ้านสวนไร่นา จะมีในแต่ละมุมที่เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะ สามารถที่จะนั่งผ่อนคลายคลายเครียดจากหน้าที่การงานได้ รวมถึงบริเวณภายในบริเวณสวนดอกไม้นะคะ ก็มีที่นั่งพักผ่อนที่นอนเล่นเช่นกันค่ะ เมื่อเวลาเมื่อยล้าจากการทำงานหรือช่วงเวลาพัก Yeah, good for us, good for them. ดีต่อเรานะคะ ดีต่อกลุ่มคนที่มาทำงาน Alright, I gonna talk to you later. ขอบพระคุณมากนะคะ ถ้าอย่างไรเดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ